เรื่องราวของโศกนาฏกรรมณลานกางเต็นท์ห้วยกระทิง เริ่มต้นขึ้น กลุ่มเพื่อนซี้สี่คนออกเดินทางสู่ผืนป่าลึกในช่วงวันหยุดยาว ประกอบด้วย นนท์ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม และเป็นคนต้นคิดทริปนี้ มิ้น หญิงสาวที่มีสัมผัสพิเศษ และรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีมาตลอดทาง พบ แฟนหนุ่มของมิ้น ผู้ยึดมั่นในเหตุผล และคอยปกป้องแฟนสาวจากความกังวลของเธอเสมอ และจีน vlogger สายลุย ที่พร้อมจะบันทึกทุกย่างก้าวของผจญภัย นนท์ยืนกรานที่จะมาตั้งแคมป์ณลานห้วยกระทิงที่แห่งนี้โดยเฉพาะ แม้ว่าจะมีคำร่ำลือถึงเรื่องราวลี้ลับก็ตาม เมื่อพวกเขามาถึงและได้พบกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้สูงวัย ชายแก่ได้มองหน้านนท์ด้วยแววตาแปลกๆ ก่อนจะเตือนสั้นๆว่า ที่นี่ไม่ชอบแสงไฟแปลกๆ ตอนกลางคืน โดยเฉพาะแสงที่ส่องมาจากในเต็นท์ ทุกคนหัวเราะและคิดว่าเป็นแค่มุกตลกของคนแก่ แต่สำหรับมิ้นคำเตือนนั้นกลับก้องอยู่ในใจชั่วขณะ คืนแรกมาถึง หลังจากตั้งแคมป์และกินมื้อค่ำกันอย่างสนุกสนาน นนท์ก็หยิบ gadget ชิ้นเด็ดของเขาออกมา นั่นคือโปรเจคเตอร์พกพาขนาดจิ๋ว เขาวางแผนจะใช้หนังบนผิวเต็นท์สีขาวของพวกเขา สร้างเป็นโรงหนังกลางป่า แต่ขณะที่หนังแอคชั่นกำลังจะฉาย ภาพก็เกิดอาการกระตุกรุนแรง สลับไปมาระหว่างฉากในหนัง กับภาพขาวดำ grain แตกของคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังหัวเราะ และกางเต็นท์ณจุดเดียวกับที่พวกเขานั่งอยู่ ไม่มีผิดเพี้ยน พบพยายามจะบอกว่าเป็นแค่ไวรัสหรือไฟล์ขยะ แต่บรรยากาศที่สนุกสนานเมื่อครู่ได้จางหายไปจนหมดสิ้น กลางดึกคืนนั้น มิ้นสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินวนรอบเต็นท์อย่างเชื่องช้า ตามด้วยเสียงกิ่งไม้หักดัง เปาะ อยู่ข้างหู เธอปลุกพบ แต่ทุกอย่างก็เงียบสนิท ทันใดนั้น โปรเจคเตอร์ที่ปิดไปแล้วกลับส่องสว่างขึ้นมาเอง คราวนี้มันฉายภาพต่อเนื่องจากเดิม ชายในภาพขาวดำถูกเงาดำทะมึนลากออกจากเต็นท์ เสียงกรีดร้องของเขาถูกกลบด้วยเสียงทุบตีอันน่าสยดสยอง ผู้หญิงในเต็นท์กรีดร้องอย่างเสียสติ ก่อนที่เงาดำนั้นจะคลานเข้าไปในเต็นท์ แล้วภาพก็ตัดไป เหลือเพียงเสียงกรีดร้องที่แปรเปลี่ยนเป็นเสียงเหมือนคนสำลักอะไรบางอย่าง แล้วก็เงียบ ทุกคนในเต็นท์กรีดร้องด้วยความตกใจสุดขีด พบรีบกระชากปลั๊กโปรเจคเตอร์ออกแล้วโยนมันไปมุมเต็นท์ เช้าวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครพูดอะไรกันอีก พวกเขาตัดสินใจเก็บของกลับทันที แต่รถก็สตาร์ทไม่ติดไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้น จีนเริ่มหงุดหงิดและกล่าวโทษนนท์ว่าเป็นคนพามาที่นี่ ขณะที่พบพยายามหาเหตุผลทางกลไกของรถแต่ก็จนปัญญา พวกเขาติดอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ช่วงบ่ายที่สิ้นหวัง จีนหยิบกล้องวิดีโอของเธอขึ้นมาไล่ดู footage ที่ถ่ายไว้เมื่อคืน เพื่อหาอะไรทำ เธอเปิดดูช็อตที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกกับภาพสยองขวัญจากโปรเจคเตอร์ เธอค่อยๆ กรอภาพช้าแล้วซูมเข้าไปที่ใบหน้าของนนท์ แล้วเธอก็พบกับความจริงที่น่าขนหัวลุก ในแววตาของนนท์ที่จ้องเขม็งไปยังภาพฉาย มันไม่ได้สะท้อนภาพขาวดำจากโปรเจคเตอร์ แต่กลับสะท้อนภาพป่าตอนกลางคืนที่ว่างเปล่า แววตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัว แต่เป็นความเจ็บปวดและสับสน ราวกับว่าเขาไม่ได้ดู แต่กำลังหวนนึกถึงเหตุการณ์นั้นอยู่ ในเวลาไล่เลี่ยกัน มิ้นที่กังวลใจได้ลองรื้อกระเป๋าของนนท์เพื่อหาอย่างอื่นนอกจากโปรเจคเตอร์ แล้วเธอก็เจอกับสมุดบันทึกอันเก่าแก่เล่มหนึ่งที่ซ่อนไว้ในช่องลับ เมื่อเปิดอ่านด้วยมือที่สั่นเทา เธอก็แทบล้มทั้งยืน มันคือบันทึกของพ่อของนนท์ซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นี่ ในบันทึกเล่าถึงอาการทางจิตที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และความเกลียดชังต่อนักท่องเที่ยว จนถึงหน้าสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือหวัดว่าข้าได้มอบบทเรียนให้พวกบุกรุกแล้ว ข้าได้ชำระล้างแผ่นดินของข้าให้บริสุทธิ์ พร้อมรูปวาดของเต็นท์และคนสองคนนอนจมกองเลือด ความจริงทั้งหมดจึงเปิดเผยออกมาพร้อมกัน วิญญาณที่พวกเขาเจอไม่ใช่ผีของคู่รัก แต่เป็นวิญญาณของพ่อของนนท์ผู้เป็นฆาตกรนั่นเอง นนท์รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาไม่ได้พาเพื่อนมาเที่ยว แต่เขาถูกดึงดูดกลับมาที่นี่เพื่อเผชิญหน้ากับอดีตของครอบครัว โปรเจคเตอร์ไม่ได้ฉายภาพผี แต่มันกำลังทำปฏิกิริยากับพลังงานอาฆาตของวิญญาณพ่อ ที่สิงสถิตและหลับไหลอยู่ในตัวนนท์มาตลอด และดึงเอาความทรงจำแห่งการฆาตกรรมออกมาเป็นภาพให้ทุกคนได้เห็น เมื่อมิ้นท์และจีนเปิดโปงความจริง นนท์ก็ทรุดลงพื้นแล้วเริ่มสั่นเทาอย่างรุนแรง เขาพึมพำขอโทษเพื่อนๆ แต่แล้วเสียงของเขาก็เปลี่ยนไป เป็นเสียงทุ้มต่ำและแหบพร้าวของชายแก่ เขาค่อยๆลุกขึ้นยืน ดวงตาของเขาแข็งกร้านและเย็นชา เขาไม่ใช่นนท์คนเดิมอีกต่อไป แต่ถูกวิญญาณพ่อเข้าสิงโดยสมบูรณ์ เขามองเพื่อนๆเป็นเหมือนผู้บุกรุกชุดใหม่ที่ต้องถูกกำจัด สงครามแห่งการเอาตัวรอดจึงเริ่มต้นขึ้น พบพยายามเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องมิ้นและจีน แต่ก็ไม่อาจสู้แรงที่เหนือมนุษย์ของนนท์ได้ การไล่ล่าอันน่าสยดสยองดำเนินไปทั่วผืนป่าในความมืดมิด โดยมีฆาตกรที่รู้ทุกซอกทุกมุมของป่าเป็นผู้ล่า เสียงผิวปากอันเย็นเยียบดังไปทั่วป่า มันหยอกล้อไล่ต้อนเหยื่อผู้สิ้นหวัง จนกระทั่งพวกเธอได้พบกับร่างของภพที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม และจัดแสดงไว้ราวกับเป็นเครื่องเตือนใจ ภาพนั้นทำลายสติของจีนจนหมดสิ้นนำไปสู่จุดอันที่น่าสยดสยองของเธออย่างรวดเร็ว เหลือเพียงมิ้นที่ต้องเผชิญหน้ากับร่างของเพื่อนรัก ที่บัดนี้กลายเป็นปีศาจ เธอรวบรวมความกล้าตะโกนเรียกชื่อนนท์และชั่วแวบหนึ่ง แววตาที่แข็งกร้าวของนนท์สั่นไหว น้ำตาไหลอาบแก้ม มิ้นหนีไป มันบังคับฉันฆ่าฉันที ได้โปรด เสียงของนนท์ตัวจริงเล็ดลาดออกมา แต่มิ้นก็ชะงักงันด้วยความสงสาร และนั่นคือความผิดพลาดครั้งสุดท้าย โอกาสของเธอหมดลง วิญญาณร้ายกลับเข้าควบคุมและพรากชีวิตเธอไปเป็นคนสุดท้าย เมื่อเสียงกรีดร้องสุดท้ายเงียบลง ร่างของนนท์ก็ยืนนิ่งอยู่กลางความมืดมิด วิญญาณร้ายของพ่อได้ครอบครองร่างนี้โดยสมบูรณ์ มันลากร่างไร้วิญญาณของเพื่อนทั้งสามกลับมาที่ลานกลางเต็นท์จัดท่าทางของพวกเขาให้ดูเหมือนกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่รอบกองไฟที่มอดดับไปแล้ว แต่เมื่อแสงสีทองของรุ่งอรุณสาดส่องลงมาผ่านทิวไม้กระทบกับร่างของนนท์วิญญาณร้ายที่เกลียดชังแสงสว่างเริ่มอ่อนกำลังลง และในช่องว่างนั้นเอง เศษเสี้ยววิญญาณของนนท์ตัวจริงก็ได้ดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้าย ภาพความทรงจำดีๆ ที่มีกับเพื่อนๆก็พรั่งพรูออกมา ความรู้สึกผิดอันมหาศาลได้ระเบิดอยู่ในใจของเขา มันรุนแรงยิ่งกว่าความโกรธแค้นใดๆของวิญญาณร้าย ไม่ เสียงคำรามที่ดังออกมาเป็นเสียงของมนุษย์ที่หัวใจแหลกสลาย นนท์ตัวจริงกลับมาควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกครั้ง เขามองไปรอบๆ แล้วเห็นภาพที่เขาได้สร้างขึ้น ความจริงถมเข้าหาเขาจนแทบยืนไม่ไหว เขารู้ว่ามันยังอยู่ข้างใน รอคอยที่จะออกไปล่าเหยื่อรายต่อไป วงจรนี้ต้องจบที่เขา นนท์เดินโซเซไปหยิบมีดพกของภพขึ้นมาไว้ในมือ เขาไม่ได้คิดจะหนี แต่กำลังเดินไปยังจุดหมายสุดท้าย น้ำตกที่เขาได้พรากชีวิตของมิ้นไป มันคือสถานที่แห่งบาป และมันต้องเป็นสถานที่แห่งการไถ่บาปเช่นกัน แกมันอ่อนแอ พลังนี้เป็นของแกนะลูก เสียงของพ่อดังขึ้นในหัว แต่นนท์ไม่ฟังอีกต่อไป เขายกมีดขึ้นจ่อที่ลำคอของตัวเอง ภาพสุดท้ายที่เขานึกถึง ไม่ใช่ภาพสยดสยอง แต่เป็นภาพของเพื่อนทั้งสี่คนที่ถ่ายรูปร่วมกันอย่างมีความสุข ขอโทษ เขาพึมพำทั้งน้ำตา แล้วเขาก็กรีดมันลงไป ลึกและเด็ดขาด ร่างของเขาทรุดลงกับพื้นหินริมน้ำตก เลือดสีแดงสดไหลอาบร่างผสมกับสายน้ำที่ใสสะอาด ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังท้องฟ้าที่สว่างขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็สงบนิ่งลง 3 เดือนต่อมา ทีมค้นหาได้พบกับโศกนาฏกรรมทั้งหมด พวกเขาพบหลักฐานที่ชี้บ่งเรื่องราวด้วยเมื่อพบกับร่างของนนท์เสียชีวิตอยู่ห่างจากคนอื่น ที่ริมน้ำตก หัวหน้าทีมค้นหาผู้มากประสบการณ์ยืนนิ่งก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่า มันไม่ได้หนี แต่มันมาเพื่อจบเรื่องราวทั้งหมด ณ วินาทีนั้นเอง สายลมที่เคยพัดอย่างเย็นเยียบวังเวง กลับพัดเอเอมาอย่างอ่อนโยน แสงแดดสาดส่องลงมาอาบไล้ผืนป่าจนดูอบอุ่น เสียงนกและแมลงที่เคยเงียบหายไป บัดนี้กลับมาร้องประสานเสียงกันอีกครั้ง ราวกับจะขับขานบทเพลงแห่งการปลดปล่อย คำสาปแห่งลานห้วยกระทิงได้สิ้นสุดลงแล้ว วิญญาณร้ายที่ผูกพันกับสายเลือด ได้สลายไปพร้อมกับเหยื่อคนสุดท้ายของมัน ผู้ซึ่งได้เลือกที่จะเป็นผู้ยุติโศกนาฏกรรมทั้งหมดด้วยชีวิตของตนเอง พื้นป่ากลับคืนสู่ความสงบสุข อย่างแท้จริง